แล้วคนละกระป๋อง ไม่รู้ว่าเราจะเอากี่กิโลวันนี้ ก็มีผลไม้เยอะเลย มัลเบอร์รี่ ลูกหม่อน แดงเต็มต้นเลย ขอกินสักลูกสิ No, mulberry, not blackberry น่ะ
They look like a blackberry to me.
ตาย มือแดงหมดแล้ว ป๊าด เบิ่งดู เต็มต้น มันดกคักดกแน่พี่น้อง พี่น้องจ๋า หวานละ หวานหวาน ป๊าด บุดา เอ้ย อันนี้ หน่วยใหญ่งามงาม ข่อยเมื่อยแล้วพี่น้อง เบิ่งติละนี่ อุ้ย อันพี่น้องเอ้ย ไปครับพี่น้องจ้า พุ้นนะ สวยรวยใส่หลาย ลงไปฮอดพุ้น ฮอดดินพุ้น โอ้ย โอ้ย Go on the ground เนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนจ้า วันนี้เราจะไปฟาร์มค่ะทุกคน ฟาร์มเชอรี่เปิดให้เก็บอีกแล้วค่ะ เอ๊ะ พี่น้องจ๋า รถหลายหลาย รถเต็มเลย ฮอดแล้วต้นเชอรี่ ลูกดกเต็มเลยพี่น้อง พู้นน่ะ เชอรี่แดงๆ เต็มต้นเลย มาแล้วคนละกระป๋อง ไม่รู้ว่าเราจะเอากี่กิโลวันนี้ นี่ก็มีผลไม้เยอะเลย มัลเบอร์รี่ ลูกหม่อน แดงเต็มต้นเลย ขอกินสักลูกสิ
Blackberries, are they?
No, mulberry, not blackberry น่ะ
They look like a blackberry to me.
หวาน Mulberry so sweet ป๊าด พี่น้องจ้ะ ข่อยเข้ามาแล้ว จ่ายค่าเข้า 10 ดอล กินเลยแล้ว
They'll charge you for that.
<laughs> Don't scare me. They're so sweet, eh?
What is it?
Mulberry. หวานแฮง โอ้ย คันข่อยเอาอันนี้นำเฮ็ดจั่งใด ได้บ่นี่ หน่วยมันแซวอยู่ พู้น ดำเต็มต้น นี่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาว่าสลัดข่อยคาอันนี้เด้อ อุ้ย ตาย
You go, mate, or what?
มือแดงหมดแล้ว ป๊าด เบิ่งดู เต็มต้น มันดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย แมงอันนี้กะ มันซู่ซี้กับตาข่อยตาย ป๊าด พุ้น มันยังแดงอยู่ ยังบ่ทันสุกแฮง กินเมื่อกี้หวานแล้ว ต้นนี้มันค้ำละ หวานยังนี่ น่าสิหวานแล้ว โอ้ย หวานแฮง พี่น้องจ๋า หวานละ หวานหวาน หวยมันตะเก็บอยู่ได้นี่ต้นนี้ เบิ่งหน่วยมันแหมพี่น้อง ป๊าด พุ้น ข่อยเก็บแล้วข่อย ไปแล้ว ไปแล้ว คนถ่า หน่วยดกว่าซั่น พุ้นน่ะ ป๊าด มันดู ป๊าด เนี่ย อุ้ย มัน
You gotta twist them, don't you?
ฮะ
You have to twist.
No.
What the? Yeah?
No twist, you just pick up like that. Don't make the bunch is drop off. You have to pick. Yep. That, like that.
Fuck off, fly.
Because the branch is
Yeah.
The dot here, they will have next year. ป๊าด ก็แดงคักแดงแน่พี่น้องเอ้ย อันนี้ มันว่าไข่แมงดาพี่น้อง หวยแมงอันนี้มันมักตอมกว่าเถอะ ป๊าด บุดา เอ้ย อันนี้ พวง พวงใหญ่หลาย Beautiful. ก็เด็ดไปนำ กินไปนำ อู้ย อันนี้หน่วยใหญ่ ทั้งหน่วยใหญ่ทั้งพวงใหญ่ ต้องเด็ดบ่ให้ขัวมันหลุดพี่น้องเอ้ย I don't understand. When we came to here, I start to get some. แดงๆ สดๆ พี่น้อง แดงๆ สดๆ หวานละ แค่ย่างข้ามหุบเขามานี่ข่อยก็เหนื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย This one be alright. Bit soft. This one sweet and โอ้ย พุ่น มันดกแฮง มันหน่วยหน่อย ดกคักอีหลี พี่น้อง ข่อยว่าแต่ไข่แมงดา
Picking mate, I don't hear all night.
Honey.
Yes.
ดกคักเบิ่ง You okay there? Yeah, that one you pick is look good. ปาด ดกดก แต่ว่าหน่วยมันบ่ใหญ่แฮงปานใด มาไกลปานนี้ก็อยากได้หน่วยใหญ่ๆล่ะพี่น้องเอ้ย ฮันนี่ พ่อใหญ่ข่อยขี้คร้านย่างพุ่น ดกแฮงพี่น้อง มันดกแล้วมันจึงหน่วยหน่อย เก็บจั่งซี้ อย่าให้ขัวมันหลุด If too small, don't pick, okay? มันงามอยู่ เว้านำหลายบ่ได้เด้อคน ลาวฮ้ายเป็น ลาวใจดีอยู่แต่ลาวฮ้ายเป็น นี่ This tree is look better. This another side.
What about these? Look at them.
Oh no, I want the bigger one. ตัวนี้หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่หวานพร้อมพี่น้อง This tree is crunchy and bigger a little bit.
Well, this is the same tree I'm on here, mate.
Yes. I talk between the tree before, huh? But they crunchy and they get crack. <laughs> The one have get good, still get bad.
Some have marks on them, don't they?
Yeah, they like พี่น้องจ๋า
Still good though.
หวาน sweet หวานแฮง พอได้อยู่ พอได้อยู่ บอกแล้วเราเสาะแสวงหามันก็จะเจอของดี ถ้ามีความอดทนสักนิด งานี่ก็พอโลแล้วว่าค่อยว่านี่
Oh, mate. A lot of no cracks in them.
Yeah. Because they crunchy. มันแซวอยู่นี่ หน่วยใหญ่งามงาม หน่วยงามมันก็มีอัน <coughs> แตก มีหมาก มีฮอย โอ้ย บัดเข้ามาในสวนแล้วแดด โอ้ ป๊าด แหย่กันอื่นยืดอยู่
Yeah, taste one, make sure they're good off this tree.
What do you think? You think alright?
Yeah.
You try it?
Yeah.
ลองจักหน่วยพี่น้องจ้ะ ลองจักหน่วยกัน เฮ้ย หวานอยู่ มันดกหลาย ข่อยบ่ฮู้ลายเก็บพี่น้องจ้ะ ดกจุลุยสลายอยู่ พุ่น นี่เด้อ พุ่นน่ะ เต็มต้นอยู่ ข่อยจักสิเก็บอันใด เก็บบ่ถืก ผู้ลางคน โอ้ย
You okay down there?
Yeah.
You make a lot of noise.
อือหือ หวานแฮง หวาน หวานกรอบต้นนี้ ต้นนี้ได้พี่น้องจ้ะ คันมากับหมู่นี่ม่วนเลย สาวนั่นชวนไปเก็บอยู่ใกล้ๆ เพราะว่าหมอบ่มีมื้อหยุด หมอสิไปแล้ว ค่าเก็บมันแพง ก็เลยพากันบ่เก็บ ก็เลยบ่ไป มานี่กับพ่อบ้านสองคน ไปทางใดก็ไปสองเฒ่าจ้ะ ต้นนี้หน่วยใหญ่พี่น้อง มาต้นใหม่ หน่วยใหญ่กว่าเก่า Yeah, this one big too. And crunchy. โอ้ย พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย มันงามแท้เนาะ หักเป็นง่าไปซะบ่ เก็บบ่ไหวแล้วนี่ข่อย ข่อยเหลือใจแล้ว มันหลายโพด เต็มไปหมดแล้วเลย มันบ่ฮู้ลายสิเก็บแล้ว โอ้ย ข่อยเก็บบ่ไหวแล้ว ข่อยกินกัน เก็บบ่ถืก มันดกหลาย You taste yet?
Sorry?
Have you taste this tree?
Nah.
ไม่
I'll taste this one for you, okay?
Yep. เราบ่มักแต่เราก็พามา โอเค
They're good.
Yeah. อึสหน่วยมัน แต่หลายอยู่พี่น้อง มันอยู่ใต้ใบ ถ้ามันบ่อยู่ใต้ใบนี่มัน ถ้าใบมันบ่หลายนี่ บูนะ ทรายหลายอยู่ อุ้ย
Make a mess.
อ้าว Pull your shoes, I think. ข่อยเมื่อยแล้วพี่น้อง เบิ่งติล่ะนี่ อุ้ย หวานพี่น้องเอ้ย แกะอันนี้ออก กัดกินแล้วแกะขัวไม่ออก แกะขัวมันคา เพราะว่าปีหน้ามันสิป่งหน่วยใหม่บ่ได้ มันหลายครับพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ สวยรวยใส่หลาย ลงไปฮอดพุ้น ฮอดดินพุ้น โอ้ย โอ้ย Go in the ground เนี่ย มันก็หลายโพด หลายโพด ข่อยเก็บบ่หมด จักสิกินอันใดแล้ว หวาน
Oh, look at this big bunch.
เบิ่ง นี่ พวงใหญ่สลวยสเล โอ้ย เต็มอยู่ โอ้ย พุ้นน่ะ ทั้งที่ก็หลายพี่น้องเอ้ย พุ้น ทั้งนี้มันดำ พอเก็บคือเขาว่าล่ะ ทั้งย่างเขาใหม่ๆ มันบ่ทันดำ เต็มต้นสากลากอยู่เนี่ย เอิ้ง ข่อยสิบ่ฮู้ไล่เก็บ มันหลายหลาย ให้พ่อใหญ่ลาวเก็บ ข่อยย่างหาเล่น คิดฮอดลูกสาว เขาใหญ่แล้วก็บ่ได้ไปไสมาไสนำกัน โดนๆ เขาชวนไปไสเทื่อก็ดีใจว่าซั่น <laughs> ชีวิตผู้เฒ่า ต้นใดก็เต็มอยู่ ดกสลวยสายลายพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 เบิ่งนะ ปานพวงองุ่นพุ้นนะ ปานพวงองุ่นพี่น้องเอ้ย ปานว่าพวงองุ่นพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เป็นพวงพูลูพูลุย งามหลาย เก็บ อุ้ย นี่หน่วยใหญ่ เก็บอันนี้กัน หน่วยใหญ่ๆ เอาหน่วยใหญ่ๆ มันเป็นอันฮอย แต่มันดีอยู่ แต่ว่ามันเป็นฮอย ข้อยกินนี่ก็สิประมาณโลหนึ่งอยู่ดอก <laughs> หน่วยมันงามพี่น้อง อันนี้ This tree is very crunchy and sweet. ปาด ข้อยบ่ได้กินข้าวเว็นมาพี่น้อง เบิ่งท้องสิฮ้องไล่กุกกุก หน่วยใดมันบ่ได้แหย่เขานะ มันหน่วยใหญ่แล้วมันกรอบพร้อม What? Beautiful and you know what I like to pick? Pick the one branch is very thick one. <laughs> Take home.
Take the branch off.
Yeah. <laughs> To carry the branch home. Yeah. คิดเล่นๆ เนาะพี่น้อง อยากหักง่าให้มันเป็นพวงใหญ่ๆ เมือ เอาไปอวดลูกสาวจักหน่อย ปุ่น มันดำพอกินนะ หวาน ฮู้นะ นี่กันสวยรวยอยู่ อู้ มันเต็งหลาย มันก็เป็นฮอยพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ได้แตกเด้ มันบ่ได้เละเด้ มันเป็นเส้นซื่อๆ ก็กินจนเอี่ยม ก็เบิ่งเอาโลด ส่ำใด ส่ำใดก็ส่ำข่อยนี่ละ ข้อยมักเชอรี่มาแต่ไหนแต่ไร มาปีนี้แบบเพลาๆ แหน่ บ่ค่อยตื่นนำปานใด ปีก่อนๆ นี่โอ้ย มาแพ็คน้อยๆ 7-8 ดอลก็กิน โล 20 ก็กิน ปีนี้คือจั่งรู้สึกว่าเจ้าของผ่อนลงแหน่จักหน่อย บ่บ้าปานใด <laughs> สะพอราคาเชอรี่มันจั่งลงแหน่ ว่าเห็นว่าข่อยเซาบ้า หยุดเป็นเชอรี่คลั่งไคล้นะ มันเป็นฮอยแต่ว่าหน่วยมันงาม กรอบ หลายหลายพี่น้อง ป๊าด ต้นนี้ ต้นนี้มันบ่ดกพี่น้อง ป๊าดหน่วย
Wow.
Wow.
Oh, I'll show you.
Sweet. Huh? That little tree, they just start have, they not much, but very big. Huh?
Crunchy.
Yeah, this one.
Oh.
อ๋อ หน่วยใหญ่เลย ตื่นหน่วยใหญ่ ป๊าด พี่น้อง ได้ใส่นี่หมดก็สิดี นี่โอเคนะ
Couple of big ones here, couple of little ones. Oh, look at this nice big chunker.
Yeah. Oh, the big chunk.
Chunker got very
We might
big jaw ache.
Get a little bit more and we go home. Our boy waiting for shower.
Yeah. Well, they're not really waiting for shower.
<laughs> They're waiting for us.
<laughs> They're not sitting around saying, "Oh, come on, come on home. We need shower."
<laughs> Let me see.
They're probably saying, "Oh, keep picking, keep picking."
Come on home. <laughs> They say, "Come on home, but not shower."
Yeah, massively better.
To give me snack. Anytime you walk out, he looking for snack. งามพี่น้องเอ้ย
Lovely, just sitting there waiting for me.
Oh.
Cherries.
Oh.
My goodness.
I thought you say, if you say lovely, I thought you talk about me.
Of course.
Yeah.
There's three lovelies now. Oh, go away, ant. Don't look at me like that. I'm a bigger ant than you.
Ready to jump on you.
I'll bite your ass, ant.
I think we enough.
Yeah?
Yeah.
Okay.
Balance.
What?
Balance your arm up.
Balance. <laughs> Well, you carry them, you have good balance.
Oh, I will take video from
<laughs>
นี่ค่ะหิวสองข้าง มันจะได้เสมอกัน
So good to see my wife worrying about my balance.
<laughs> จ้าพี่น้องจ้า
Oh, what's under
กลับบ้านแล้ว คลิปนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ พามาเที่ยวสวนเชอรี่ด้วยกัน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ